สวัสดีครับ จะพาไปพบกับ4โรคประจำสายพันธุ์ของสุนัขสายพันธุ์ปั๊กกัน สุนัขพันธุ์ปั๊กเป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะโดดเด่นและก็เป็นที่รักของใครหลายคน ด้วยหน้าตาที่น่ารักและมีนิสัยที่ขี้เล่น อย่างไรก็ตาม ปั๊กเป็นสายพันธุ์ที่มีปัญหาสุขภาพที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษครับ เนื่องจากโครงสร้างทางกายภาพและพันธุกรรมที่ส่งผลให้เกิดโรคประจำสายพันธุ์หลายประการ แล้ว4โรคนั้นจะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ 1. โรคทางเดินหายใจ ปั๊กเป็นสุนัขที่มีลักษณะใบหน้าสั้น ซึ่งเป็นลักษณะทางกายภาพที่ทำให้ปั๊กนั้นมีปัญหาด้านการหายใจได้ง่าย เนื่องจากทางเดินหายใจแคบและก็สั้น ทำให้อากาศไหลเวียนได้ไม่ดี โรคนี้สามารถทำให้สุนัขมีอาการหายใจลำบาก หายใจเสียงดัง และก็หายใจไม่ออกในบางครั้ง โดยเฉพาะเมื่อออกกำลังกายหรือว่าในสภาพอากาศร้อนครับ 2. โรคกระดูกสันหลังและก็ข้อ ปั๊กมีโครงกระดูกที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาทางกระดูกสันหลังและข้อได้ครับ เช่น โรค Hemivertebrae ที่ทำให้กระดูกสันหลังของสุนัขนั้นมีรูปร่างผิดปกติครับ ส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดหรืออัมพาตในบางกรณี อีกทั้งโรคข้อสะโพกเคลื่อนที่พบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์ใหญ่ก็สามารถพบได้ในปั๊กเช่นกัน ซึ่งทำให้เกิดความเจ็บปวดและข้อติดแข็งในระยะยาวครับ 3. โรคดวงตา ปั๊กมีดวงตาขนาดใหญ่และก็กลม ที่ทำให้พวกมันเสี่ยงต่อโรคดวงตาหลายอย่าง เช่น ต้อหิน ที่ทำให้ความดันในตานั้นสูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้ตาบอดได้ในที่สุดครับ หรือโรคกระจกตาอักเสบ ที่เกิดจากการระคายเคืองหรือว่าการบาดเจ็บของดวงตา นอกจากนี้ปั๊กยังมีโอกาสเกิดอาการตาแห้ง ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพดวงตาอื่นๆได้อีกด้วย 4. โรคอ้วน โรคอ้วนเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์ปั๊กครับ เนื่องจากพวกมันมีแนวโน้มที่จะกินเกินความต้องการ และไม่ชอบออกกำลังกาย น้ำหนักเกินสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของสุนัข เช่น การทำให้เกิดปัญหาทางระบบหายใจ โรคหัวใจ และก็การเสื่อมสภาพของข้อต่อ นอกจากนี้โรคอ้วนยังสามารถทำให้การจัดการโรคอื่นที่กล่าวมาข้างต้นยากขึ้นด้วย การดูแลสุขภาพสุนัขพันธุ์ปั๊กเพื่อป้องกันหรือว่าบรรเทาปัญหาเหล่านี้ ผู้เลี้ยงควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพของปั๊กอย่างใกล้ชิด เริ่มตั้งแต่การให้อาหารที่เหมาะสม การออกกำลังกายอย่างเพียงพอ และการตรวจสุขภาพเป็นประจำ โดยการปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพปั๊กอย่างถูกวิธี เป็นอย่างไรบ้างครับ แม้ว่าปั๊กนั้นจะมีความน่ารักและก็เป็นเพื่อนที่ดี แต่การดูแลพวกเขาอย่างถูกต้องจะช่วยให้ปั๊กมีชีวิตที่ยาวนานขึ้นครับ และสามารถมีความสุขอยู่ร่วมกับเจ้าของไปได้นานๆนั่นเอง แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ